สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งค่าอ่านเนื้อหาบน ไอโฟน กันนะคะ เข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ กดไปที่การช่วยการเข้าถึงค่ะ แล้วกดไปที่การอ่านเนื้อหาค่ะ ให้เราทำการเปิดการอ่านออกเสียงสิ่งที่เลือกค่ะ แล้วก็เปิดอ่านออกเสียงหน้าจอค่ะ ทำการเปิดตัวควบคุมเสียงพูดค่ะ เราสามารถไฮไลท์เนื้อหาได้ด้วยนะคะ เข้าไปที่ไฮไลท์เนื้อหาเลยค่ะ ทำการเปิดไฮไลท์เนื้อหาค่ะ เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ค่ะ ตามที่เราชอบเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทดลองใช้กันนะคะ เข้าไปที่เนื้อหาที่เราต้องการให้อ่านเลยค่ะ กดไปตรงสัญลักษณ์อ่านเนื้อหานะคะ แล้วกดเล่นค่ะ ตัวแอปก็จะดำเนินการอ่านเนื้อหาให้เรานะคะ
Bitcoin Rainbow Chart.
คืออะไร เครื่องมือ
Bitcoin Rainbow Chart.
เกิดขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นการคำนวณ
Logarithmic regression.
ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด เจ็ดสีสิบแถบ บ่งบอกถึงความเชื่อมั่นของตลาดในช่วงเวลาต่างๆ นักลงทุนมักจะนำมาประกอบการตัดสินใจเมื่อต้องการหาจุดสูงสุด หรือจุดต่ำสุดของสกุลเงินดิจิทัลอันดับหนึ่ง ซึ่งกราฟตัวนี้โด่งดังไม่แพ้
Stock to flow.
ของพลานเลย โซนสีแดงของชาร์ตหมายถึง เมื่อราคาพุ่ง
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ